ดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำยำมะม่วงทานนะคะ มีมะม่วง วัตถุดิบจะมีมะม่วงนะคะ มีข้าว มีพริกป่น มีข้าวคั่วนะคะ มีอันนี้ผงนัว ผงชูรส ใส่น้ำตาล น้ำปลาร้า แล้วก็มีหอมแดง หอมแดงที่เราใส่นะคะ อันนี้มะม่วงเราปอกเปลือกแล้วนะคะ ต่อไปเราไปยำเลย มาสับ มาสับนะคะ สับแล้วก็ฝานเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มีดสองคมก็ได้ ใช้มีดบางเลยก็ได้นะคะ ฝานเลย มะม่วงน่าจะ เปรี้ยวนิดนึง ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ มะม่วง เราทำกินเองไม่ต้องนั่นเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ฝานไปเลย เราชอบแบบไหนเราก็ทำไปเลยนะคะ มะม่วงมันจะสุกแล้ว ไม่รู้จะอร่อยไหมเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เสร็จแล้ว ต่อไปจะทำหอมแดงนะคะ เดี๋ยวจะซอยหอมแดงนะคะ อ่ะ มาซอยหอมแดงกันเลย แล้วแต่คนชอบใส่เยอะใส่มากนะคะ ใส่น้อยใส่เยอะก็มี แล้วแต่คนชอบใส่หอมแดงนะคะ หรือชอบกินหอมแดงใส่เยอะๆ เรียบร้อยนะคะหอมแดง หอมแดงที่เราจะใส่นะคะนี่นะคะ เริ่มปรุงกันเลยนะคะอ่าครั้งแรก ใส่เลย พริกป่น พริกป่น ชอบเผ็ดใส่ เยอะๆเลยนะคะ อันนี้ใส่ ผงชูรส ไปเลย ใส่เยอะแซ่บหลาย ข้าวคั่ว แล้วก็อันนี้ใส่รสดีนิดนึงชักช้อน นะคะรสดี น้ำตาล สองช้อน แล้วแต่คนชอบหวานไม่หวานนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลา หน่อยนึง ไม่ต้องใส่เยอะเพราะเราจะใส่น้ำปลาร้าอยู่นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มไปมันจะไม่อร่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า คลุกให้เข้ากันเลย คลุกให้เข้ากันก่อน เป็นไงเอ่ยทานไหมคะ น่าจะยังไม่พอน้ำปลาร้า เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึง นะคะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอร่อยอร่อย แล้วก็ใส่หอมแดงที่เราหั่นซอยไว้เลยนะคะ ลงเลย คลุกให้เข้ากัน น่าทานไหม น่าทานไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย ทำกินเองที่บ้าน อร่อยอร่อยเลยค่ะ คลุกเสร็จแล้วตักใส่จานเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆนัวนัวแซ่บๆ เสร็จแล้วค่ะ ยำมะม่วง เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะวันหลังจะทำอาหารอร่อยๆให้ชมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ